5 อันดับรถมือสองราคาดีไม่มีตกมีรถอะไรบ้างไปชมกันเลย
1. Toyota Fortuner PPV ยอดฮิตครองใจรถ 7 ที่นั่งทั้งตลาด ฮิตทั้ง 3 เจน ตั้งแต่โฉมแชมป์ถึงโฉมปัจจุบัน ราคามือสองน่าใช้ รุ่นนี้เริ่มต้น 400,000 กว่าบาท จนถึง 1 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว 2. Honda CR-V รถยกสูงขนาดกลาง 7 ที่นั่งขับสบาย เหมือนเก๋งราคาสบาย ปัจจุบันอยู่ประมาณ 700,000 กว่าบาทถึง 800,000 ค่ะ 3. Honda Civic โฉม FC เก๋งรุ่นฮอตที่สุดของ Honda ถูกปรับโฉมจากโฉมเดิมให้มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบที่อัตราเร่งดีที่สุดในคลาส ราคาขายตามท้องตลาดอยู่ที่ 500,000 ถึง 700,000 กว่าบาท 4. Isuzu D-Max รถกระบะยอดฮิตที่ใครๆก็รู้จัก อยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน ทนทาน อะไหล่หาง่ายไม่จุกจิก ราคามือสองเริ่มต้นที่ 300,000 ปลายจนถึงปีใหม่ๆ 700,000 กว่าบาทค่ะ 5. Toyota Revo รถกระบะแบรนด์ฮิตติดตลาด ใช้งานง่ายช่วงล่างหนึบ maintenance ไม่แพง ยกให้รุ่นนี้เลย ราคามือสองเริ่มต้นรุ่นแคปอยู่ที่ 300,000 กว่าบาท จนถึง 700,000 กว่าบาทค่ะ
หากคุณลูกค้าสนใจรถทั้ง 5 รุ่นนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพแน่นอน เพราะคุณคือคนสำคัญเกรราคารักรถรักคุณค่ะ